นางสาวปีนุกรุงเทพ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน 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 สวัสดีค่ะ อุ้ยแตกปะเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Piyapeauty Makeup นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาแต่งตัวกันอีกแล้วนะ เพราะว่าคลิปก่อนเนี่ยมีคนแบบเรียกร้องกันเข้ามาว่าอยากจะให้ทำคลิปแนวนี้อีก โอเค วันนี้นะคะป๊อปก็เลยจะมาเปิดกรุเสื้อผ้า item สีนูด สีนูดจริงๆมันมีหลายเฉดมากเลยนะทุกคนแบบครีมไปถึงน้ำตาลก็ถือว่าเป็น nude nude หมดนะ วันนี้เนี่ยป๊อปก็เลย weight น้ำหนักไปทางกระเป๋าและรองเท้าด้วยนะ เพราะว่าครั้งที่แล้วมันหนักไปทางเสื้อผ้าอย่างเดียวก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดปุ่มสั่นกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะ
หรือว่าครั้งหน้าเนี่ยอยากดูเป็นสีอะไร หรือว่าอยากดูเป็น haul แอปไหน อย่างครั้งที่แล้วเราทำ Shopee ไปใช่ไหมใครอยากได้แอปไหนหรือว่าร้านไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ
วันนี้เราจะพยายามใส่ชื่อร้านไว้ในวิดีโอนะ แล้วก็จะพยายามหาลิงก์มาแปะให้ใน description นะคะ อำนวยความสะดวกสุดๆไปเลย
โทนนูดเนี่ยมันเป็นโทนที่แบบรองจากขาวดำก็คือเป็นโทนที่ safe zone ที่สุด แล้วก็รู้สึกว่ามันดูเรียบหรูดูแพง แล้วถ้ายิ่ง nude match กับนูดเนี่ยมันก็จะแบบดูโดดเด่นเพิ่มขึ้นไปอีกโดยที่เราไม่ต้องใส่สีสันอะไรมากมาย
ก่อนที่เราจะไปเริ่มนะ ขอรีวิวนาฬิกานิดนึง เราใส่นาฬิกาเรือนใหม่ ก็คือแบรนด์ Julius นั่นเองนะ นี่ น่ารักไหมคะ เรือนนี้นะคะจะเป็นสี two-tone นะคะ ก็คือมีสีเงินและ rose gold เขาจะมี detail เป็นคริสตัล น่ารักน่ารักนะ อยู่ข้างในกระจก แล้วก็มันกลิ้งได้ด้วย แบรนด์ Julius เนี่ยนะคะ ความน่ารักของเขาก็คือนอกจากมันจะเป็นนาฬิกาแล้วเนี่ย มันยังเป็นเหมือน accessory มีความน่ารักเพิ่ม detail ให้กับการแต่งตัวของเรามากขึ้นนะคะ คือสีสันต่างๆมันน่ารักมากจริงๆ สวยงาม ใส่นาฬิกาสวยๆเนี่ยมา match กับเสื้อผ้ามันก็ทำให้ลุคของเราเนี่ยดูแพงขึ้นมาอีก โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นของแพงก็ได้นะ แนะนำมากๆนะคะสำหรับสาวๆที่ชอบแต่งตัวแบบป๊อปนะ ลองเข้าไปดูในเพจเขาได้นะคะ ก็คือมีหลากหลายสไตล์มาก เอาไว้ mix and match ได้กับเสื้อผ้าหลายๆแบบ โดยเฉพาะการที่จะเอามา match เสื้อผ้าสีนูดเนี่ยลงตัวมากๆนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้กี่ลุคนะวันนี้สำหรับ Facebook และ ไอ จี นะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่นี่เลยนะจ๊ะนอกจากการสั่งซื้อออนไลน์แล้วเนี่ยเขาสามารถหาซื้อได้ที่เคาน์เตอร์เดอะมอลล์หรือว่าห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลย มาเริ่มกันที่ลุคแรกของเราเลยดีกว่านะคะ ก็ลุคแรกเนี่ยป๊อปจะให้เป็นลุคสบายๆแล้วกัน ก็คือเปลี่ยนแค่เสื้อตัวแรกนะคะ ก็ตัวเนี้ยหาซื้อง่ายมาก เพราะว่าเป็นของ Uniqlo นั่นเอง เป็นเสื้อ สีนูดต้องบอกว่า Uniqlo เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาทำสีออกมาเยอะมาก ตอนนี้มันมีแบบเฉดน่ารักน่ารักเต็มเลยอย่างสีนี้นะคะ เพราะว่าเป็นโทนสีนูดที่น่ารักมาก ดูแพง เสื้อยืดเขาเนี่ยมันแบบคุณภาพดีมากเลยทุกคน จริงๆนะ อันนี้ผ่านการซักมาหลายครั้งก็ยังเหมือนใหม่มาก อ่ะก็ลองไปดูกันได้นะคะ เป็น Uniqlo ซึ่งป๊อปใส่เป็นไซส์ M น่ารักไหมทุกคน มันแบบเป็นทรงที่น่ารักและสีที่น่ารักมากนะคะเกงยีนตัวนี้เราได้มาจากร้านใน ไอ จี นะ ร้านนี้เลย ลุคนี้นะป๊อปใส่กับรองเท้าของ Parsley Market นะคะ นี่หน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะ คือเป็นส้นตึกต้องฝึกเดินนิดนึงนะ ช่วงแรกๆเราอาจจะไม่ถนัดเพราะมันเป็นตึกแบบเรียบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใส่แล้วจะน่ารักแค่ไหน กระเป๋าโทนสีนูวันนี้นะคะผมหยิบของคอเลเน่มาให้ทุกคนดูนะ น่ารักมาก สีมันน่ารักมากนะคะ คือดีความคิ้วนี้บอกเลยว่าน่ารัก นี่หรือเราจะใช้หนังยางนะคะ แล้วก็รัดเสื้อเข้าไปแบบนี้ก็ได้นะค่ะได้ความเซ็กซี่เพิ่มเข้ามาเป็นเอวลอย ป๊อปจะหยิบเสื้ออันนี้มันเป็นทรงเหมือนเสื้อโค้ทแต่เป็นผ้าเชิ้ตนะคะ ซึ่งไม่ร้อนเลยแล้วก็สามารถใส่ที่เมืองไทยได้แต่ว่า up look ให้ดูเหมือนอยู่เมืองนอกนะ อันนี้เป็นของ Fashion House นะคะ ไอ จี Fashion House เลยทุกคน แต่ยังไม่แน่ใจว่าแบบนี้ยังจะมีอยู่ไหม เพราะว่าตัวนี้ได้มานานมากแล้วนะคะ แต่ว่าสามารถเข้าไปดูที่ร้าน Fashion House ได้นะ เขามีเสื้อผ้าแบบใหม่ๆ เรื่อยๆนะ เห็นไหมทรงเหมือนเสื้อโค้ทเหมือนแบบเราไปเกาหลีเลย ก็เป็นลุคแบบว่าหลอกๆอะ ว่าเฮ้ยอยู่เมืองนอกอะแก ลุคต่อไปนะคะป๊อปจะใส่แค่เสื้อตัวนี้แล้วกันใส่เป็นเดรสแทนนะ นี่เป็นลุคแบบว่าเกาหลีเกาหลีดูน่ารักอีกลุคหนึ่งนะคะ เขาก็จะมี detail ที่เกี่ยวตรงนี้นะ มันดูน่ารักมากๆ ใส่คู่กับรองเท้าส้นสูงนะ อันนี้เป็นรองเท้าส้นสูงของ Charleskeith นั่นเองจ้า น่ารักมาก คือป๊อป match ได้กับหลายลุคมากๆเลยคู่นี้ แล้วก็คงทนมากจริงๆนะ ลุคนี้นะคะป๊อปถือกระเป๋าหนังแท้นะของแบรนด์เทอร่านะคะ คือจะบอกว่าสีสวยมาก ใครที่ชอบกระเป๋าโทนสีนูดมันน่ารักมากนะคะ ลองไปดูได้แบรนด์นี้เขาทำเป็นหนังแท้แล้วก็ทรงสวยอยู่ทรงและคงทนมากๆ ซูมให้ดูใกล้ๆนะ อยากบอกว่าหนังเขาแบบลายสวยมาก แล้วก็มีปั๊มแบรนด์ตรงนี้นะคะ เป็นแบรนด์ใหม่เลย เพิ่งวางขายได้ไม่นาน มันสวยและคุ้มค่ามากจริงๆ ดูดีมากเฟอร์เดรสง่ายๆแบบนี้นะคะ ก็ดูแบบเฮ้ยไปเมืองนอกหรือเปล่า เปลี่ยนลุคต่อไปให้ดูกันบ้าง ลุคนี้นะคะก็คือลุคเซ็กซี่เซ็กซี่นะ เป็นชุดเดรสซาตินนะคะสีนูด
น่ารักมากจะบอกว่าลุคเนี้ยเป็นลุคที่แบบง่ายที่สุด basic ที่สุดแล้วก็แบบดูดีแบบไม่ต้องคิดเยอะอะ
วิธีการเลือกเดรสซาตินเนี่ยนะคะก็คือแบบถ้าเป็นคอถ่วงเรารู้สึกว่ามันจะทำให้ช่วงตรงเนี้ยดูมีเยอะและดูแบบเราผอมทรงตัวเนี้ยมันจะเป็นทรงเข้าเอวนะคะทำให้ดูมีเอวด้วยแล้วก็มีแหวกนี่ดูขายาวไปอีกเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะอันนี้เป็นของแบรนด์ Beauty and the Beach นะคะร้านนี้เลย เป็นผ้าซาตินที่ไม่บางอะเนื้อมีความหนานะป๊อปชอบมากแล้วก็สายเนี่ยข้างหลังปรับได้ด้วยแร เซ็กซี่บ้าดูแพงนางสาวปีนุกรุงเทพแต่ว่าเวลาที่เราใส่เสื้อแบบนี้นะคะเดี๋ยวป๊อปจะแปะ นี่เลยที่แปะจุกนมเรารีวิวถึงที่แปะจุกนมแล้วทุกคนอันนี้เป็นของไอตาบรานะคะหรือว่าของพี่ไอตานั่นเองจะบอกว่ามันดีมากคือมันปิดสนิทเหนียวแน่นมากทุกคนแล้วก็แบบไม่เพเยอขอบอะไรเลยคือดีมากแค่เราแปะมาเรียบร้อยแล้วทุกคนจะบอกว่ามันบางมากพอรู้สึกว่ายี่ห้อของพี่ไอตามันใช้ได้เยอะกว่าอันอื่นแล้วก็ขอบอะคือไม่เพเยอเลยแนะนำสำหรับต่างหูผีเสื้อนี้นั้นน่ารักมากเลยอะอันนี้เป็นของ Kate Spade คือป๊อปได้มาวันเกิดเพื่อนซื้อให้จะบอกว่ามันน่ารักมากเลยอะมันเหมือนแบบโกมุนยองและบังเอิญมากก็คือไปเจอสร้อยผีเสื้ออันนี้เป็นของแบรนด์ใน ไอ จี นะคะชื่อว่า Her Object นี่มันเหมือนกันเลยอะ มันเหมือนเป็นคอลเลกชันเดียวกันแต่ว่ามันคนละแบรนด์งงมากนี่มันน่ารักมากเลยอะเหมือนมาด้วยกันเลยอะอ่ะเราขอเพิ่มเป็นกระเป๋านะคะอันนี้เป็นกระเป๋า Chanel ก็ราคาอาจจะสูงหน่อยนะทุกคนเป็นนี่ น่ารักมาก Chanel ใบนี้นะคะป๊อปเคยรีวิวไปในเปิดกุกระเป๋าแล้วเนาะคือน้องเขาจะเป็นแบบสี metallic มันก็จะออก nude nude ป๊อปซื้อมือสองมาซึ่งตอนนี้มันหาซื้อยากแล้วเพราะว่าป๊อปไม่เห็นว่ามันมีขายแล้วนะ ใครที่แบบเฮ้ยมันโป๊เกินไปก็เพิ่ม blazer เข้าไปนะตัวนี้คือของ Uniqlo อยู่เหมือนกันไม้แขวนไม่สวยจะบอกว่า item basic basic เนี่ย Uniqlo เขาทำมาเยอะมากอันนี้คือเป็น blazer ที่น่ารักมากเพราะว่าสีสวยแล้วก็ผ้าเขาไม่ร้อนคือผ้าดีมากจริงๆมันใส่สบายเป็น blazer ที่มีความ casual มากๆนะแล้วก็ที่สำคัญมันไม่ยับง่ายด้วยอ่ะเหมาะกับคนที่ไม่ชอบรีดผ้า แบบเราอะก็จะได้เป็นลุคนี้นะคะจะดูแบบคุณนายขึ้นมาหน่อยไป หรือลุคนี้นะคะ อาจจะถือเป็นกระเป๋าเล็กๆก็ได้ ก็ดูแบบคุณนายไปอีกแบบนะคะ อันนี้ก็เป็นของคอลลิเน่เหมือนกันนะ อันนี้เป็นแบรนด์ของเพื่อนบ๊อบเองจะบอกว่า ไม่แพงด้วยแล้วก็สีน่ารักมากๆนะคะ ลองเข้าไปติดตามกันได้นะ ด้านในก็จะมีที่เสียบตุ๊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 บถือเก๋ๆไม่จำเป็นต้องพกของเยอะพกแต่เงินกับบัตร ก็พอ ลุคต่อไปนะคะก็นี่เลยมีความเซ็กซี่อีกแล้ว นี่นะคะเป็นกางเกงสีครีมครีมขาวๆนะคะ ของแบรนด์ Halsa บี เค เค นั่นเอง แบรนด์ของเราเอง จะบอกว่ารุ่นนี้ผ้ามันมีความยืดหยุ่นน่ารักมากแล้วก็ทรงสวยจะเป็นทรงบอยนิดๆแต่ขอบเอวหนา ขอบเอวหนาเนี่ยมันจะทำให้ดูเอวเล็กเพราะว่ามันมีช่วงที่บีบเข้าไปเยอะจะบอกว่าที่ร้านมีห้าสีนะคะเข้าไปดูกันได้ที่ ไอ จี Halsa บี เค เค ขายของและเสื้อนะคะนี่ก็เป็นเสื้อแบบลูกไม้สีนูแต่ว่าตัวนี้มันจะทรงใหญ่นิดนึงนะคะเป็นของแบรนด์นุ่ม ป๊อปใส่เป็นไซส์ S นะคะเดี๋ยวเรามา match ให้ดูนะนี่ใส่เสื้อมาแล้วโอ้โหเซ็กซี่ปะกางเกงนี่จะบอกว่าดีมากก็คือมีกระดุมข้างในแล้วก็มีตะขออีกเกี่ยวในเกี่ยวใส่มาแล้วนะจ๊ะนี่ก็ยังคงแปะบราของพี่ไอตายอยู่นะคะป๊อปชอบเสื้อเขานะแต่ว่าทรงเขาอะไม่รู้ว่าด้วยความที่ป๊อปผอมหรือเปล่านะตรงนี้มันเลยเหลือนิดนึงแต่ก็พอให้อภัยได้เพราะว่ามันน่ารักดีป๊อปจะใส่คู่กับรองเท้านะคะอันนี้เป็นของร้าน shoppingping นะก็เป็นรองเท้าส้นแบนสีนูดแบบนี้น่ารักมากเลยสีเขาดีแล้วก็หนังคงทนมากคู่นี้ใส่มานานแล้วเหมือนกันรองเท้าของร้าน shoppingping นะคะก็ส่วนใหญ่เป็น pre-order นะแล้วก็น่าจะมีพร้อมส่งด้วยลองเข้าไปดูใน ไอ จี ของเขาได้ราคาไม่แพงแล้วก็มีแบบเยอะมากเป็นอีกร้านหนึ่งที่ป๊อปชอบลูกนี้นะป๊อปเอามา match กับเข็มขัดโซ่เพิ่มความดูหรูหราดูแพงนะคะอันนี้เป็นของ Chanel นะป๊อปซื้อมาจาก ไอ จี นี้ก็เป็น ไอ จี ขายของแบรนด์เนมมือสองซึ่งแบบออกจะเป็นแนววินเทจนิดนึงซึ่งเข็มขัดอันนี้ก็ซื้อมาในราคาหมื่นหมื่นหกหรือหมื่นแปดไม่แน่ใจนะมันน่ารักมากแล้วก็คงทนมากจริงๆเป็นของวินเทจอีกเหมือนกันนะคะตรงติ้งเขาจะมีสัญลักษณ์ Chanel แบบนี้นะจ๊ะ หลุดไปต่อหน้าต่อตาฉันเลยแก อ๋อมันมันต่อกันได้ใจหมดเลยอะ
จะบอกว่ารุ่นกางเกงรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ตัดเย็บยากมากเพราะว่าผ้าเขาเนี่ยตอนตัดมันจะสามารถหดได้เพราะว่าผ้าตัวนี้มันจะยืดได้ป๊อปอยากได้กางเกงที่ผ้าเนี่ยยืดและทิ้งตัวก็เลยเป็นโจทย์ยากทำให้ตัดเย็บออกมายากมากแต่เราก็ขายในราคาไม่แพงนะคะหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น
สำหรับใครที่แบบไม่ชอบโป๊เพิ่มความ formal เข้ามาเราก็สามารถใส่สูทตัวเมื่อกี้ได้นะ คือมัน mix and match กันได้แบบว่าสนุกสนานเห็นไหม มาที่ลุคต่อไปนะคะ เพิ่มความแบบดู sporty เสื้อตัวนี้ก็คือน่ารักมากเป็นผ้าร่อง แล้วก็มี detail ตัดต่อนะคะ อันนี้เป็นของ Piccolo Town นะคะ ร้านนี้เลยใน ไอ จี นะ นี่ก็เป็นสีขาวนูดเป็นเสื้อกล้ามแบบนี้นะคะ ส่วนกางเกงนะป๊อปใส่เป็นของ Penelope Peno Penelope นี่อันนี้คือใส่แบบหลายรอบมาก ผ้าเขาดีมากคือเป็นผ้ายืดเนื้อหนา เก็บทรงแบบมีความ skinny เล็กๆ แล้วก็มันยืดได้เยอะมาก ตรงขาเนี่ยมีจัมปลายนะคะ สีสวยมากเลยเป็นสีแบบนูดเข้มอะ ปังปุริเย่มากนี่ใส่มาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ป๊อปหยิบกระเป๋าของโลเว่มาถือด้วยนะคะ รุ่นนี้ก็เห็นเต้ยจรินพรใช้ เราก็เลยไปสอยตามนะคะ ตอนแรกคิดว่ามันใช้ยากปรากฏว่าฟังก์ชันมันถึงแม้ว่าจะเป็นแบบสอดเข้าไปเงี้ย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช้ยาก แล้วก็เก็บของได้เยอะกว่าที่คิด เพราะว่าตรงเนี้ยเป็นเหมือนกล่องข้างในเล็กๆอ่ะ เออ เคยรีวิวไปแล้วในเปิดกลุ่มกระเป๋านะคะ ลองเข้าไปดูกันได้ ลุคนี้นะคะ หยิบรองเท้าแตะของ Parsley Market มาใส่ด้วยนะคะ จะเป็นนูดเขียวๆแบบนี้นะ น่ารักมากเลย ตัวต่อไปนะคะเป็นเสื้อสีเบจเนี่ยจาก Halsa บี เค เค นั่นเองนะคะ เป็นเสื้อเชิ้ตที่มีตัดต่อแขนนะ คือมันน่ารักมาก จะบอกว่าผ้าดีมากเวอร์วัง เป็นผ้าเชิ้ตที่ไม่ยับง่าย เดี๋ยวเราใส่ให้ดูแค่ใส่มาแล้วนะคะ นี่ ถือคู่กับกระเป๋าสีครีมนูดแบบนี้ก็ได้นะคะ ของ Callene เหมือนกัน match กับยีนก็ได้นะ เสื้อตัวนี้เดี๋ยวจะใส่ดู แรง ตัวนี้มันเป็นเสื้อที่บ๊อบซื้อมาจากร้าน อาพรแบรนด์นะคะ ก็เป็นร้านที่แบบว่ารวบรวมเสื้อผ้าจากแพลตินัม ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าแบบเนี้ยเขายังมีอยู่ไหม แต่ ทรงนี้แบบนี้นะป๊อปไปเจอมาในซาร่าด้วยคือจริงๆอันนี้เขาจะมาเป็นเซตนะคะมีทั้งเสื้อแล้วก็กางเกงแต่ว่าเรารู้สึกว่าเสื้อมันเอามา mix and match ได้เยอะมากเดี๋ยวป๊อปจะลองใส่ให้ดูนี่เป็นเสื้อแบบนี้นะคะเป็นทรงที่ตอนนี้กำลังฮิตเลยอะทุกคนก็คือเป็นกล้ามที่มีเสริมแขนแล้วแบบ oversize หน่อยๆนะคะป๊อปใส่คู่กับกางเกง House บี เค เค เหมือนกันลุคนี้นะคะเราเราลองเปลี่ยนเข็มขัดมาใช้ของ Gucci บ้างนี่ต่างหูอลังการอันนี้เป็นของ Beauty and the Beach อีกเหมือนกันนะคะ นี่ ลุคนี้ต้องมีสร้อยสร้อยแอบเก่าแล้วว่าอันนี้เราน่าจะได้มาใน Shopee นะเดี๋ยวเราแปะลิงก์ให้สนิม มีความสนิม ลุคสุดท้ายนะคะก็คือกางเกงอันนี้มันเป็นเซตกับเสื้อตัวนี้แหละที่ป๊อปบอกนะคะว่ามาจากร้านอาพรแบรนด์นะกางเกงทรงเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่มันฮิตๆตอนนี้ baby เหรอ ทรงบาร์บี้เออกางเกงคล้ายๆทรงบาร์บี้ที่ฮิตๆกันตอนนี้ก็หาซื้อได้หลายร้านมากเลยถ้าเกิดใครมีร้านอื่นแนะนำเพราะว่าไม่รู้ว่าตอนนี้ของร้านนี้ยังมีอยู่ไหมก็คอมเมนต์มาได้นะคะส่วนการเสื้อนะคะเสื้อกล้ามผ้าร่องสบายๆง่ายๆนะอันนี้เป็นสีแบบออกส้มนูดอันนี้เป็นของ House บี เค เค อีกเหมือนกันนะคะก็ผ้าร่องน่ารักมากเดี๋ยวจะเอามา match ให้ดูเป็นลุคสบายๆปิกนิกเปลี่ยนมาแล้วนะคะก็เป็นลุคสบายๆหนึ่งลุคผูกเพื่อความน่ารักนะเหมือนกับตอนที่เราผูกเสื้อยืดเลย ไม่อยากให้ดูสบายๆอยากเพิ่มความชิคนะคะ blazer ช่วยได้เลย อาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้นะเราแค่แบบคลุม ก็จบแล้วนะคะสำหรับการ haul เปิดกรุเสื้อผ้าโทนนูดของป๊อปนะคะก็คลิปหน้าอยากดูอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะอยากได้โทนไหนหรือว่าอยากให้รีวิวเสื้อผ้าจากร้านอะไรนะคะก็คอมเมนต์มาได้เลยหรือใครมีร้านค้าเด็ดๆแนะนำเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะแบ่งปันกันหน่อยอยากช้อปปิ้งถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะก็ขอคนละหนึ่งไลค์เหมือนเดิมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย